เมื่อโจรกระจอกคิดจะปล้นบ้านเศรษฐีกวนส้น ความวายป่วงจึงได้ก่อบังเกิด สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Windfall 2022 หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram ว่ากันด้วยเรื่องนายคนหนึ่ง ที่กำลังพักผ่อนหย่อนกายในบ้านที่แสนหรูหรา เป็นบ้านพักตากอากาศที่ใช้ไว้พักผ่อนหย่อนใจ ข้างบ้านมีสวนในสวนมีส้ม แต่ด้วยความอยู่คนเดียวว้าเหวไม่รู้จะทำอะไร ได้แต่กินน้ำส้ม กินผลส้มจากต้ม นายคนนี้หนังไม่บอกว่าชื่ออะไร ขอเรียกไว้ในจ็อบละกัน ซึ่งจ็อบเขาเป็นคนไม่มีจ็อบเลยมาจิกบ้านคนรวย รีบหาของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นเงินตราหรือเครื่องประดับ จิกได้ตามสบาย เนื่องจากบ้านนี้ไม่มีใคร เสร็จโจรละทีนี้ แต่ไม่ทันที่จ็อบจะออกไปนอกบ้าน ความซวยก็ได้มาเยือน เนื่องจากเจ้าของบ้านได้กลับมาพอดี บ้านหลังนี้ว่างเป็นปีจะกลับมาทำไมตอนนี้วะ จ๊อบได้แต่หลบซ่อนตัว ในขณะสองผัวเมียกำลังจัดห้อง สามีเป็น CEO ใหญ่มาที่นี่เพื่อพักผ่อนหย่อนกายกับภรรยาที่แสนรัก และเช่นเคยก็ไม่ได้บอกว่าชื่ออะไร ขอเรียกง่ายๆ ว่าจิ๋วกับจอร์จละกัน ซึ่งจอร์จไปจัดของในห้อง จ๊อบที่หลบซ่อนตัวอยู่ก็หาจังหวะในการหนีออก แต่ทว่าก็โดนจิ๋วเห็นเข้า จอร์จเรียกหาภรรยา แต่จิ๋วก็ไม่ตอบรับ เมื่อจอร์จออกมาดูก็ต้องตกใจ ชิปหาไม่เจอเลยทีนี้ คุณเป็นใคร จ๊อบรีบแสดงตัวเขาเป็นโจร เอามือไขว้หลัง บอกว่ามีปืนอยู่ไปนั่งเก้าอี้ซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว จอร์จก็บ่นว่าอะไรกันละวันเนี่ยนานๆทีจะมีเวลาพักผ่อน ฉันอุตส่าห์ลางานทิ้งโปรเจกต์ใหญ่ เพื่อมาอยู่กับเมีย แต่ดันต้องมาเจอนาย จอร์จนั้นเป็นคนห้าวไม่กลัวโจรเลยสักนิด ถึงแม้จ๊อบจะบอกว่าให้เอาโทรศัพท์ออกมา วางเอาไว้บนโต๊ะจ๊อบได้ค้นตัวพวกเธอ จนได้เห็นว่าในกระเป๋าของจิ๋วมียาคุมกำเนิดอยู่ แต่ก็ไม่ได้สนอะไร เจรจากับสองสามีภรรยา ว่าผมมาเพื่อปล้น ถ้าพวกคุณไม่ขัดขืนแล้วก็มันจะจบอย่างง่ายดายเข้าใจตรงกันนะ ซึ่งจอร์จก็เจรจาว่านายต้องการอะไรล่ะ ในบ้านหลังนี้มีเงินอยู่หรือเปล่าไม่รู้ พวกเราไม่ได้มานาน แต่บางทีอาจจะมีเงินสักหมื่นสองหมื่นซุกอยู่ในห้องทำงานก็ได้ ต้องลองไปดูเพื่อความแน่ใจ ถ้านายได้เงินนายจะปล่อยให้พวกเราอยู่2ต่อ2ไหม ซึ่งจ๊อบก็ตอบว่าโอเค จอร์จเลยพาจ๊อบไปที่ห้องครัวสำรวจตามชั้นต่างๆ จอร์จเป็นคนซ่อนเงินเมีย แต่บางทีเขาก็ลืมว่าซ่อนไว้ตรงไหนบ้าง เดินไปดูเดี๋ยวก็เจอเองค้นตามจุดประจำและยื่นให้จ๊อบไปจ๊อบได้เงินมากมาย ดูเหมือนสบายใจยิ่งนัก และนายจะไปได้หรือยัง ทิ้งให้พวกเราอยู่กัน2ต่อ2เถอะเงินนั่นก็มากโขแล้ว ซึ่งจ๊อบก็ยิ้มออกมา ก็ได้พี่ชาย ยอมง่ายๆแบบนี้แหละ ทุกอย่างจะได้จบได้เร็ว แต่ก่อนที่จ๊อบจะจากไปจ๊อบต้องมั่นใจ ว่าสองสามีภรรยาคู่นี้จะไม่แจ้งตำรวจเลยพาพวกเขาไปที่นอกบ้านคิดจะขังทั้งสองเอาไว้ในห้องซาวน่ารีบเข้าไปในนั้นซะจอร์จรีบโชว์กลางว่าให้เมียฉันเข้าไปก่อนสิฉันจะไม่ยอมให้เมียอยู่กับนาย2ต่อ2หรอกซึ่งจ๊อบก็บ่นเมียนายไม่ได้สวยขนาดนั้นเพื่อนฉันไม่คิดจะเอาเมียนายหรอกแต่ก็เอาเหอะเข้าไปทั้งสองจะได้จบเสียทีจอร์จเมื่ออยู่ต่อหน้าโจรนั้นห้าวแต่ความจริงไม่กล้าทำอะไรเลยได้แต่ตีฝีปากสู้แต่ก็คล้อยตามแถมยังเสนอไอเดียให้จ๊อบอีกทั้งบอกที่ซ่อนเงินอย่างง่ายดายและทำตามทุกอย่างเพราะคิดว่ามันมีปืนและเมื่อสองสามีภรรยาเข้าไปด้านในจ๊อบก็เอาเข้าของมาขีดขวางประตูจอร์จก็ได้แต่บ่นว่าไอ้นั้นมันบ้ามันจะอะไรนักหนาถ้ามีจังหวะแล้วก็ซัดหน้าสักทีดีไหมเชื่อสิจิ๋วมันไม่มีปืนหรอกจอร์จนั้นได้แต่บ่นจ๊อบเองก็ฉวยโอกาสในการวิ่งออกไปหน้าบ้านทิ้งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปืนโทรศัพท์สัมภาระทั้งหมดเพื่อทำลายหลักฐานเอาไว้ในน้ำก่อนจะเดินลัดเลาะเข้าไปในสวนจนมันถึงรถที่เขาจอดทิ้งเอาไว้มันช่างเป็นการปล้นที่ง่ายดายไม่มีอะไรเกินความลำบากเขาเลยถึงแม้จ๊อบจะไม่ได้วางแผนมาเลยก็ตามกลับเป็นจอเจ้าของบ้านเศรษฐีหน้าห้าวที่ช่วยชี้แนะและเมื่อจ๊อบจะสตาร์ทรถเขาก็ตกตะลึงตึงหนังอ้าปากค้างเนื่องจากเบื้องหน้าที่ต้นไม้นั่นมันมีกล้องวงจรปิดอยู่เฮ้องานงอกและสิทีนี้แทนที่จะหนีได้อย่างสบายๆกลับต้องเข้าไปใหม่เพื่อทำลายหลักฐานจ๊อบวิ่งละเลาะสวนอีกครั้งเพื่อไปหยิบปืนที่ทิ้งเมื่อกี้และบุกเข้าไปในบ้านและเสาะหาว่ากล้องเก็บภาพไว้ที่ไหนแต่ก็หาไม่เจอเลยไปดูจอร์จและจิ๋วทว่าสองสามีภรรยาได้หนีออกมาจากตู้ซาวน่าได้แล้วนั่นทำให้การไล่ล่าสุดอลวนได้เกิดขึ้นจอร์จและจิ๋ววิ่งวนเข้าไปในสวนส้มจ๊อบก็วิ่งตามทุกครั้งที่วิ่งก็ต้องก้มมองว่าพวกมันไปที่ไหนแต่ถ้าก้มไปวิ่งไปก็จะช้าเลยต้องสับคาที่แล้วก็แวะก้มสับคาที่แล้วก็แวะก้มเพื่อมองหาเป้าหมายแต่จ๊อบก็ไม่กล้าลั่นไกถึงแม้จะมีปืนอยู่ในมือเนื่องจากเขานั้นเป็นคนขี้กลัวจอร์จและจิ๋วเมื่อเห็นว่าจ๊อบเข้าใกล้พวกเธอเลยแยกย้ายกันหนีแต่ทว่าสุดท้ายก็กลับเป็นจอร์จเองเจ้าเศรษฐีอ้วนที่วิ่งหนีต่อไม่ไหวเลยโดนจ๊อบจับได้ซึ่งจอร์จก็เรียกหาภรรยาตามคำขู่ของจ๊อบและจิ๋วก็ยอมเดินมาหาอย่างง่ายดายกลัวว่าแฟนจะโดนยิงเสียก่อนทั้งสามได้มานั่งจับเข่าเจรจาว่าจะทำเยี่ยงไรต่อกับภาพวิดีโอจอร์จก็บอกว่าให้ไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันไม่มีอุปกรณ์รองรับนายรู้จักสิ่งที่เรียกว่า cloud หรือเปล่าล่ะมันขึ้นไปอยู่บน cloud แล้วจ๊อบไม่รู้หรอกว่า cloud แปลว่าอะไรไฟล์มันจะไปอยู่บนเมฆได้ไงวะเอาไฟล์วิดีโอมาทำลายมาเลยฉันจะจากไปซึ่งจอร์จก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะการที่จะตรวจสอบ cloud ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่และถ้าเจ้าหน้าที่สืบค้นให้ก็จะมีคนเห็นรูปภาพนายนั่นทำให้จ๊อบเป็นกังวลจอร์จสามีคนรวยอวดเบ่งเลยเสนอวิธีว่าพอมีทางแก้อยู่นายก็เอาเงินไปหลบซ่อนตัวรอทุกอย่างเงียบทุกอย่างมันก็จบซึ่งจ๊อบก็เห็นดีเห็นงามเป็นวิธีที่ดีต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ดี100,000นายพอมีให้ไหมล่ะซึ่งจอร์จก็บอกว่ามันน้อยไปเพื่อนมันยังไม่พอหรอกจ๊อบถึงกับอ้าปากค้างเงิน100,000สำหรับพวกนายมันน้อยไปหรือไง สำหรับฉันน่ะหาทั้งชีวิตก็ยังไม่ได้เลย จอร์จก็บอกสัก150,000 200,000ไปเลยดีไหมว่าไงจิ๋วเธอคิดว่าไงจิ๋วก็ตอบว่า2เท่าไปเลยสัก300,000ให้ไปเถอะทุกอย่างจะได้จบและจิ๋วก็บ่นต่อว่าอยากเข้าห้องน้ำแน่นอนจ๊อบจะไม่ยอมให้จิ๋วไปคนเดียวแต่จิ๋วก็หยิ่งยโสถึงแม้จ๊อบจะขู่ให้เปิดหน้าต่างเอาไว้จิ๋วก็ไม่สนเพราะไม่ว่ายังไงจิ๋วก็ไม่คิดหนีอยู่แล้วจิ๋วเข้าไปทำธุระปล่อยให้จอร์จกับจ๊อบมาเจรจากันต่อและเมื่อทุกคนรวมตัวกันมาคิดถึงแผนการกันต่อจ๊อบก็เกิดโลภมากเห็นว่าจอร์จเป็นเศรษฐีใหญ่ก็อยากจะขอสัก500,000มิฉะนั้นเรื่องราวมันจะไม่จบซึ่งจอร์จก็อึ้งเลยนายเนี่ยเริ่มมีวิสัยทัศน์แล้วนะและไหนละเงินจ๊อบได้ไต่ถามจอร์จก็บอกคนบ้าอะไรจะพกเงินครึ่งล้านเอาไว้ในกระเป๋าเราแค่มาพักผ่อนไม่ได้มาทำธุรกิจฉันต้องติดต่อเลขาไปเสียก่อนเอาเป็นว่าฉันต้องวิดีโอคอลกับเลขาถ้าพูดแค่เสียงมันจะไม่น่าเชื่อถือซึ่งจ๊อบก็เฝ้าจอร์จอย่างดีไม่คิดให้ตุกติกแม้แต่เล็กน้อยหากมีการส่งสัญญาณหรือสัญลักษณ์ใดๆปืนกระบอกนี้จะลั่นไกทันทีซึ่งจอร์จก็คล้อยตามเพราะว่าไฉนเขาก็ต้องทำอยู่แล้วอยากทำให้มันจบแต่ปัญหามันก็มีอยู่ที่ว่าต้องใช้เวลาในการเบิกในจากการเดินทางอีกอย่างเร็วที่สุดก็คงจะเป็นพรุ่งนี้สักประมาณเที่ยงคืนซึ่งจ๊อบก็ตอบว่าโอเค วางสายล่ะเอาเงินมาวางเอาไว้หน้าบ้านไม่ต้องเข้ามาแค่นั้นแหละซึ่งเลขาก็ไม่ไต่ถามอะไรเพราะรู้ดีอยู่แก่ใจว่าจอร์น่ะเป็นคนไม่มีเหตุผลและเอาแต่ใจเป็นที่สุดที่เหลือก็แค่เวลาเท่านั้นแหละจากจ๊อบที่มาปล้นกลับกลายต้องมาตีสนิทกับพวกนี้เพราะไม่รู้จะทำอะไรแถมจอร์จมันก็ช่างจ้อถามนู่นถามนี่ไปเรื่อยเป็นคนพูดมากปากไม่เคยว่างเลยหรือไงแต่ไม่ว่าจอร์จจะถามอะไรไปจ๊อบก็ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อประวัติแม้แต่เล็กน้อยก็ตามและไม่เคยให้มือว่างจากปืนเลยสักครั้งพอรู้ดีถ้าพวกนี้ตุกติกกระสุนจะลั่นไกทันทีเมื่อจ๊อบไม่ยอมบอกเรื่องราวส่วนตัวก็ได้เวลาที่จอร์จจะอวยตัวเองว่าเขานั้นเป็นลูกเศรษฐีเป็นCEO ใหญ่มีธุรกิจใหญ่โตนี่ก็เป็นบ้านพักตากอากาศของเขาถึงแม้มันจะหรูหราแต่เคยใช้ไม่เกิน10 ครั้งธรรมดานะคนมันรวยจะเยี่ยวในสวนก็ไม่ต้องสนใครเนื่องจากบ้านนี้ก็บ้านกูค่ำคืนวันนั้นทั้ง3เปิดจอโปรเจคเตอร์เพิ่มบรรยากาศในการพักผ่อนซึ่งจอร์จกับจิ๋วก็เริ่มไม่รู้สึกระแวงจ๊อบแล้วเพราะข้อตกลงที่เป็นมั่นเป็นหมายว่าเราจะไม่ตุกติกแล้วคุณก็จะไม่ทำร้ายเราเมื่อพูดคุยพักผ่อนหย่อนกายข้าเวลาไปเนิ่นนานก็ได้เวลาพักผ่อนจ๊อบไม่อยากให้พวกเขาอยู่ในเรือนใหญ่เนื่องจากจะสอดส่องสายตาลำบากเลยให้พวกเขามาพักที่เรือนเล็กโดยจ๊อบจะอาสาเฝ้าหน้าบ้านเองจอร์จก็บอกไม่มีปัญหาไม่ต้องปิดไฟก็ได้ยังไงคืนนี้เราก็จะไม่นอนกันแล้วจอร์จอวยว่าเขามีเมียสวยเลยอยากจะสลับบ้ากันอย่างเมามันและเมื่อลับตาจ๊อบจอร์จก็บอกจิ๋วว่าใช้เสน่ห์ของเธอ ล่อลวงมันเพื่อฉวยโอกาสใช้ความสวยของเธอฉันรู้ว่าเธอเก่งในด้านนี้ไปตีสนิทกับมันสิจอร์จก็นอนหลับไหลพักผ่อนหย่อนกายตามภาษาแถมยังกรนดังอีกด้วยเอาซะจิ๋วนอนไม่หลับจิ๋วเลยไปหาจอบพูดคุยสัมเพเหระตามที่สามีแนะนำพยายามตีสนิทจนจิ๋วเกิดเห็นใจคนจนอย่างจอบที่ไม่มีการมีงานทำอะไรก็ไม่ได้เลยต้องตัดสินใจมาปล้นถึงแม้เขาจะไม่อยากทำก็ตามจิ๋วระบายความรู้สึกส่วนตนว่าเธอเป็นเลขาของสามีรู้จักกันในงานสังคมแท้จริงแล้วเธอก็เป็นคนธรรมดาจิ๋วไม่มีอะไรมากมายแต่ก็มีจอร์จนี่แหละที่เข้ามาจีบถึงแม้บางครั้งบางทีจอร์จจะเจ้าชู้หัวหมอไปบ้างแอบไปนอกกายนอกใจจิ๋วก็ไม่มีสิทธิ์บ่นทำไงได้ล่ะเรามันคนผู้น้อยแต่อย่างน้อยๆจิ๋วก็มีเส้นทางชีวิตของตนเองพยายามไต่เต้าเสาะหาความรู้ยกระดับฐานะครอบครัวจนมาอยู่ในชนชั้นของคนไฮโซและได้รู้จักกับจอร์จฉันมีเส้นทางเป็นของตัวเองมีทางเลือกและมีเป้าหมายนายเองก็ควรมีนะจ๊อบชีวิตนายมันจะได้ดีขึ้นซึ่งการพูดคุยในค่ำคืนนั้นก็ทำให้ทั้งสองสนิทสนมกันมากยิ่งขึ้นและจิ๋วก็เริ่มเห็นใจจ๊อบมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันในเช้าวันต่อมาทุกอย่างก็ดูเหมือนปกติทั้งสามกินมื้อเช้าด้วยกันอยู่ด้วยกันแทบไม่คลาดสายตาจนทว่ามีรถคันหนึ่งขับเข้ามาซึ่งนั่นทำให้จ๊อบเป็นกังวลคนที่มาคือใครเลขานายจะมาคืนนี้ไม่ใช่วันนี้แล้วนั่นคงไม่ใช่รถเลขาแน่ๆเพราะมันเป็นรถที่แสนธรรมดาและเมื่อสอดสายตาดูมันคลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นคนสวนจ๊อบบอกให้สองสามีภรรยาไปหลบซ่อนในห้องครัวคนสวนแค่มาทำงานคงไม่มีอะไรมากนักแต่เปล่าเลยคนสวนกลับมาเคาะประตูจอร์จก็ต้องออกมารับหน้าคนสวนทักทายด้วยความเป็นมิตรและขออภัยที่รบกวนเวลาส่วนตัวผมทำงานที่นี่มาเกือบปีแล้วแต่ผมยังไม่เคยรู้จักคุณเลยผมแค่อยากจะมาขอบคุณที่คุณนั้นให้ผมได้ดูแลสวนที่ดีเยี่ยมเช่นนี้สำหรับคนสวนแล้วการได้ทำงานที่นี่มันสุดยอดมากเลยคุณถือว่าเป็นผู้มีพระคุณจอร์จก็ไหลตามน้ำไปตามภาษาคนพูดมากและบอกว่าแค่นี้ล่ะผมต้องการพักผ่อนนะและปิดประตูไปซึ่งคนสวนก็ทำงานของตนโดยที่ภาพในห้องทั้ง3คนก็เป็นกังวลเพราะว่าคนสวนรู้ความจริงเมื่อไหร่ความปั่นป่วนต้องเกิดขึ้นแน่ไม่อยากให้มีปัญหาอยากให้มันจบๆไปเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงเป็นอีกครั้งที่คนสวนมาเคาะประตูเนื่องจากมีเรื่องอยากปรึกษาจอร์จพอดีผมมี plan ที่จะเปลี่ยนสวนตรงนี้ให้กลายเป็นเหมือนภาพวาดในฝันคุณพอจะดูแบบแปลนผมได้ไหมผมคิดมานานแล้วแต่อยากให้คุณอนุญาตและตอนนั้นเองจ๊อบก็ออกมาด้วยกันจอร์จเลยแนะนำว่าคนสวนนี่จิ๋วภรรยาของฉันและนี่ก็เป็นพี่ชายเธอในลาแบบแปลงที่คุณว่าคนสวนก็เอาภาพวาดให้จอร์จดูซึ่งจอร์จก็ยินดีอยากทำอะไรก็ทำเลยถ้านายคิดว่ามันสวยฉันอนุญาตคนสวนก็ฉลาดมากพออยากให้คุณเซ็นลายเซ็นลงหน่อยเผื่อว่าผมทำไปแล้วคุณจะไม่ชอบแล้วผมจะมีปัญหาแต่ถ้าว่าจ๊อบไม่อยากให้จอร์จจับปากกากลัวว่าจอร์จจะทำอะไรผิดพลาดไปแต่จอร์จก็รับปากกามาแล้วและลงนามไปในสมุดภาพวาดในฝันจ๊อบไล่เจียวกับจอร์จเข้าบ้านเนื่องจากมีเรื่องต้องคุยปล่อยให้คนสวนงงว่าจะรีบกันไปไหน และเมื่อทั้งสามเข้าบ้านมาจอบก็คุมพฤติกรรมของสามีภรรยาว่าอย่าทำอะไรตุกติกซึ่งจอบก็สอดส่องสายตาไปหาคนสวน คนสวนกำลังเปิดแบบแปลนของตนด้วยรอยยิ้มที่ใฝ่ฝันว่าจะได้ทำสวนที่ยิ่งใหญ่แต่ทว่าสีหน้าของเขากลับเปลี่ยนแปลงไปและคนสวนก็ดูร้อนรนรีบวิ่งกลับไปที่รถซึ่งจอบก็สังเกตเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงคนสวนดูมีพิรุธเลยบอกให้เขาหยุดคนสวนก็ยืนนิ่งตัวเกรงและเมื่อคนสวนหันหลังกลับมาเห็นว่าจอบมีปืนก็ไม่กล้าตุกติกใดๆและจอบก็ได้รู้ความจริงว่าลายเซ็นที่จอร์จลงนามเป็นการบอกว่าให้โทรเรียกตำรวจจอร์จนายตุกติกนายเป็นบ้าอะไรจอบโมโหอย่างหนักตามคนสวนเข้ามาที่ห้องและบ่นจอร์จด้วยความโมโหนายบอกว่าจะไม่ตุกติกเจียวเองก็บ่นจอร์จว่าทำแบบนั้นไปทำไมตัดสินใจโง่ๆจอร์จก็อ้างว่าฉันทำเพื่อความปลอดภัยถ้าตำรวจมาไอ้เวรนี่ก็จะโดนจับฉันและเธอก็จะได้อยู่กันอย่างผาสุกซึ่งเจียวก็ไม่เห็นด้วยที่จอร์จทำไปเช่นนั้นการโต้เถียงเป็นไปอย่างยาวนานเวลาได้ผ่านล่วงเลยไปจอบไม่เคยเอามือห่างจากปืนเลยจนทว่าจอร์จทนไม่ไหวมันชักจะตึงเครียดไปแล้วทำไมพวกเราต้องอยู่ที่นี่ด้วยไปเข้าห้องน้ำก็ไม่ได้ไปนอนก็ไม่ได้ต้องอยู่ในสายตานายจอบก็บอกให้จอร์จนั่งลงถ้าไม่อยากให้ปืนลั่นไกแต่ทว่าคราวนี้จอร์จห้าวไม่กลัวกระบอกปืนถ้าปืนนี้เป็นปืนจริงนายคงยิงไปแล้วไม่ก็ยิงขู่และถ้านายแน่จริงแล้วก็ยิงมาตรงนี้เลยกลางกระบาลตรงนี้เลยจากคดีปล้นมันจะได้เป็นคดีฆ่าถ้านายใจกล้านายก็ลั่นไกมาสิโถ่ไอ้เวรเอ้ยไอ้กระจอกไม่แน่จริงนี่หว่าจอบก็รับคำท้าทายลั่นไกไปลูกหนึ่งเพื่อขู่ถึงแม้ร่างกายเขาจะสั่นรัวเพราะเขาเองก็ไม่เคยยิงปืนจังหวะที่กระสุนดังทุกอย่างก็เริ่มวิกฤตจิ๋วเองก็ดูตื่นตระหนกทำอะไรไม่ถูกแต่ทว่าคนสวนกลับใช้โอกาสนั้นในการวิ่งหนีพุ่งออกไปทางประตูแต่ไม่ทันจะถึงประตูเขาเกิดสะดุดหัวชนกระจกอย่างจังร่างกายแน่นิ่งกระจกได้บาดคอเขาคนสวนดิ้นทุรนทุรายเจ็บปวดก่อนจะสิ้นใจในขณะที่ทุกคนตกใจกลับเป็นจ๊อบที่เป็นโจรเข้ามาช่วยเหลือและพยายามปั๊มหัวใจแต่สุดท้ายมันก็สายเกินไปซึ่งจอร์จก็บอกว่ามันสายไปแล้วจอร์จมัวแต่พูดไม่ได้ช่วยอะไรสักอย่างและดูเหมือนไม่สะทกสะท้านกับการที่มีคนตายต่อหน้าต่อตาต่างจากจ๊อบที่เป็นโจรอย่างน้อยเขาก็มีความเป็นคนมากกว่าพยายามยื้อชีวิตคนสวนจนถึงวินาทีสุดท้ายเมื่อทุกอย่างมันแย่ลงจ๊อบก็ต้องเพิ่มมาตรการการเฝ้าดูแลมากขึ้นเขาได้เอาสายไฟผูกขาและแขนของจอร์จกับจิ๋วรอให้เวลาผ่านล่วงเลยคืนนี้เท่านั้นถ้าผ่านคืนนี้ไปได้ทุกอย่างมันก็จบแล้วนายจะไปแจ้งความไปบอกตำรวจอะไรก็ได้ฉันจะหนีไปให้ไกลซึ่งจ๊อบก็เริ่มเห็นว่าจอร์จนั้นเริ่มไว้ใจไม่ได้แล้วจนกระทั่งค่ำคืนนั้นได้เวลาที่เลขาต้องเอาเงินมาส่งและรถเลขากำลังเข้าใกล้มีรถคันหนึ่งจอดหน้าบ้านและขับรถจากไปซึ่งน่าจะเป็นรถเลขาที่เอาเงินมาส่งวางเอาไว้หน้าบ้านตามคำสั่งของจอร์จซึ่งแน่นอนจ๊อบไม่กล้าออกไปแน่เพราะไม่รู้ว่าลับหลังจอร์จกับจิ๋วจะตุกติกและถ้าให้จอร์จไปมันคงทิ้งเมียแน่ๆเพราะมันเห็นแก่ตัวอย่างเห็นได้ชัดงานนี้เลยขอให้จิ๋วออกไปไปหยิบเงินมาและกลับเข้ามาถ้าตุกติกแล้วก็สามีเธอจะโดนลั่นไก ซึ่งจิ๋วก็เดินออกไปด้วยความระแวง ทุกย่างก้าวที่เธอเดินเป็นช่วงเวลาที่เธอคิดทบทวน ว่าจะหยิบเงินออกไปและหนีไปไหม นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของเธอเลยนะ หรือจะหยิบเงินและกลับเข้าไป หรือจะทำอะไรสักอย่าง เธอได้แต่ลังเล แต่สุดท้ายสัญชาตญาณความเป็นเมียที่ยังมีใจรักจอร์จอยู่ ก็ยอมหยิบเงินกลับมาและกลับมาที่บ้านแต่โดยดี ซึ่งจอบก็เอาเชือกมามัดเธออีกครั้ง จอบกำลังจะจากลา แต่ทว่ากลับเป็นจอร์จเองที่ยังพูดพล่ามว่าไปได้สักที เอาเงิน500,000นั้นไป และไปใช้ชีวิตเสงเคร่งของนายต่อ นายมันก็เป็นอย่างเงี้ยทำนาหลังคนไม่ออกแรงแต่อยากได้ตังค์นานทำให้จ๊อบโมโห เดินมาหาจ๊อบและบ่นด่าว่าฉันก็มีความฝัน ฉันก็มีเส้นทางเป็นของตัวเอง แต่โชคชะตาชีวิตคนจนอย่างกู มันไม่ได้โรยกลีบกุหลาบเหมือนคนรวยอย่างเอง คนอย่างเองมันจะเข้าใจอะไร ไม่เกิดมาลำบาก ก็ไม่รู้หรอกเว้ยว่าการคิดจะเป็นโจรมันลำบากใจมากแค่ไหน เอาเป็นว่าฉันกับนาย คนหมดทุกข์หมดโศกกันครานี้ ฉันขอเดินไปตามฝันของฉันละกัน ในขณะที่สองหนุ่มกำลังโต้เถียงกันอย่างเมามัน จิ๋วดูเหมือนจะสบโอกาส ใต้เท้าของเธอมีเศษกระจกอยู่ อย่างกระโชคชะตาชี้นำให้เธอช่วยเหลือตัวเอง เธอหยิบเศษกระจกที่ว่ามาขูดกับเชือกที่มัดตัวเองดังแจ๊ะแจ๊ะเป็นจังหวะ แต่ทว่าสองหนุ่มกลับไม่ได้ยิน เนื่องจากกำลังโต้เถียงกันอย่างเมามัน และแล้วเมื่อเธอปลดพันธนาการได้หมด เธอก็หาจังหวะดีๆ ก่อนที่จ๊อบจะออกไปนอกบ้านนำแจกันฟาดหัวมันอย่างจัง และกระแทกเข้าไปอีกครั้ง อีกครั้ง และก็อีกครั้งจนมั่นใจ ว่าไอ้เฮียจ๊อบนี่มันตายแล้ว ตอนนี้จิ๋วเปรียบดังฮีโร่จอร์จก็ขอร้องจิ๋วว่าช่วยปลดเชือกให้ผมหน่อย คุณเก่งมากครับที่รัก ผมเองยังไม่กล้าทำอย่างนั้นเลย จิ๋วเองก็ไม่โต้ตอบพอรู้อยู่ในใจ ว่าสามีตัวเองขี้ขลาดมากแค่ไหน แต่ถ้าว่าไม่มีจอร์จแล้วก็จิ๋วเองก็อยู่ได้ไหนจะมรดกไหนจะเงินอีกมากมาย จิ๋วเลยทำการปลดพัฒนาการชีวิตตนเอง ไม่ต้องมาพันผูกกับคนเฮงซวยแบบนี้ เธอเลยใช้ปืนของจ๊อบลั่นไกใส่จอร์จเพื่อปิดชีวิต ก่อนจะนำปืนไปคืนกับศพจ๊อบก่อนที่เธอจะเดินไปแจ้งความ และทำเหมือนทุกอย่าง เป็นความผิดของจ๊อบฆ่าผัวเพื่อหวังมรดก และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb อยู่ที่ 5.7 คะแนน เช่นเคย หากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย